โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ DeoDeaw เล่นให้ดูกันต่อเลยกับ Mario Golf Super Rush นะครับ part นี้เป็น part ที่ สาม กันแล้วสำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้ วันนี้เราจะต้องไปแข่ง Final Round นะ หลังจากที่เป็นทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์แข่งวันเต็ม สอง วัน แน่ วันนี้เป็นวันที่ สอง แล้ว ไม่รู้ว่าเราจะเจอ pro pro player คนไหนหรือเปล่า เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย ไป มา มาดูกัน พามาถึงหน้าประตูทางเข้าแล้ว เราจะไปแข่งกัน คุณผู้ชม ดูซิว่ามันจะมีกี่หลุมวันนี้ อือหือ จัดมาเลย อีกเก้าหลุมแน่นอนใช่ไหม มา พร้อมแล้ว ไอ้ยา ไอ้ยา ไปเลย ฟึบ พุ่ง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  พุ่งอย่างแรง โอ้โห แหวงอีกแล้ว มาดูกันซิวันนี้คุณผู้ชมว่าผมจะทำ hole in one ได้อีกหรือเปล่าได้เหมือน part ที่แล้ว โอ้ยกลัวใจจังเลยแข่งกับพวก rookie เนี่ย พวก rookie แก๊งเดียวกับเราเนี่ย ไม่เอานะ อย่ามาแย่งหัวใจฉัน อย่ามาแย่งหัวใจฉัน นี่ได้หัวใจแล้วไปเลยอย่าเอาละ ลมส่งใช่ไหมลมส่ง โอเค ลมส่ง ลมส่ง ยึบ เอ้ยยังแหวงอีกแล้วแหวงตลอดศกแหวงตลอดการอะไรกันเนี่ย มาตีกันตีกันโป๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะมาวิ่งเลย เก็บเหรียญเอามาทำไมก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยจนถึง part นี้เหรียญเอามาทำไมเนี่ยเอาละ on green ไหมโอ้ยนึกว่าจะ on เฮ้ย on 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 birdie putt birdie putt same elevation putt ได้เลยคุณผู้ชม putt ได้เลยดึดดึดดึดขอเบอร์ดี้สวยๆขอเบอร์ดี้สวยๆยืมมาดึด yes <laughs> ลอง bomb โอ้ยชนทำไม อ๋อ pro player ก็เป็นเซตเดิมเลยคุณผู้ชม ตัวใหญ่ๆก็เป็นดองกี้คองที่เป็นอ่าขั้นทอง เหรียญทองของเราเป็นเหรียญเหรียญเหล็กอยู่ นี่แหละเราจะชนะได้แน่นอน มาเฮ้ยมันเงี้ยเงี้ยเงี้ยมึบมันดึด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 ไม่ nice shot สักที วิ่งแล้วจ้า เหรียญเหลือนไม่เก็บ <laughs> โอ้ยโถ่ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้ว นี่คือหลุมหลุมหลุมจุ้ยหลุมที่สิบเอ็ดหลุมที่สิบเอ็ดมา พาซีพาซีพาซีเจริญอีกแล้ว โอ้ลมไปทางนี้ลมไปทางนี้เห็นไหมว่างัดหน่อยงัดหน่อย งัดกันหน่อยงัดกันหน่อย ปิ้ง ปิ้งอ่า nice shot nice shot โตมา เก็บใจหน่อย ขอขวางนิดนึง นี่ on ว่ะคุณผู้ชม on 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 green on green ถูกต้อง on nice on เราเก็บทุกใจเราเก็บทุกใจเราไม่พลาดเราไม่พลาด นี่ มาเลย โอ้โห birdie putt ไม่ลายมันโหดอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะ พร้อมแล้วหนึ่งพร้อมแล้วสองพร้อมแล้วสามอึดจะปะอืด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  yes วันนี้มือขึ้นนะนี่วันนี้ดวงดี สกอร์เราสวยมากตอนนี้คุณผู้ชมลบห้า เปิดมาลบห้านี่ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ จัดไป พุ่งตรงเลย พุ่งตรงพุ่งตรงอีก แหว่งอีกแล้วมันจะแหว่งไปทุกหลุมไปได้ยังไงเนี่ยปะโถเอ้ย เอาวิ่งอีกอืม หลุมนี้พาห้าโอ้ยหลุมยาวด้วยหลุมหลุมไกลไม่ใช่หลุมยาวปะโถเอ้ย อ่ะเก็บใจแล้วขอวิ่งนิดนึงขอวิ่งนิดนึงเออ ให้ผมตีไปทางไหนเนี่ยให้ผมตีไปทางไหน อืม เอาละ จะได้ใช้วิชาตีโค้งซะหน่อยแล้วคุณผู้ชม ตีโค้งหน่อย ไอ้ยะนี่ เอียงลูกเอียงเล็กน้อยเดี๋ยวเก็บใจไม่ทันเดี๋ยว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  ชนได้เลยไหมชนได้เลยไหมไม่ได้ปะโถเอ้ยนี่โอ้ยแกโยชิโยชิสีชมพูเฮ้ยทำไมลูกเราไปลงลาฟอย่างนั้นล่ะอืม ไม่ได้เลยไม่ได้เลยทำไมตีไซโค้งแล้วไม่เก่งอย่างนี้ เอาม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 า โอ้โหจะถึงไหมเนี่ย ลมตีคืนด้วยมาโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ เฮ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอให้สวยขอให้โดน แหว่งมันโอ้ยแหว่งอีกแล้ว ตาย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 อย่านะอย่าไปลงลาฟสองนะอย่านะอย่านะ ขอเก็บใจหน่อยเถอะเออพอได้ใจแล้ว โอ้ยลงลาฟสองจริงด้วย แย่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  ขอละอันนี้ขอ chip in นะขอ chip in สวยๆขอ chip in สวยๆ ฮึบ เงียบบึ๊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 บอือหือไม่ลงแฮะไม่เป็นไรหลุมนี้เราพาก็ยังดี ใช่ไหม stroke ห้าพาแน่นอน almost same elevation สบายสบาย ตึ๊ดตึ๊ดปึ๊บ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 ตึ๊ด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 ปึ๊บ yes เอาวะพาก็ยังดี ภาษีเจริญไป สกอร์เรายังสวยอยู่นะยังลบห้าอยู่ ทุกคนยัง น้อยสุดก็บวกหนึ่งอะ อ่ะมา ฮึบ ขอตรงๆสวยๆ yes nice shot โตไปแล้วจ้า โอ้โหเรานี่ออกตัวเร็วตลอดเรานี่ออกตัวแรงตลอดเรานี่รอรอฟรีรอฟรีแล้วเกินไม่ dash เข้าไป dash เข้าไป shot beautifully นะของเราเนี่ย shot beautifully มา นี่พาสี่งั้นเหรอพาสี่งั้นเหรอโอเคลมลมเสริมลมเสริม ถ้าลมเสริมอย่างนี้ ซัดไปเลยเอาให้กลิ้งเอาให้กลิ้งเอาให้กลิ้งนำหน้าเอาให้กลิ้งนำหน้าทุกคนไปให้หมดเออวิ่งแล้ววิ่งอีกวิ่งแล้ววิ่งอีกโอ้ยขอเก็บใจหน่อยขอเก็บใจหน่อย จึ๊บอ่าเก็บใจแล้ววิ่งเลย นี่แหละเราเก็บทุกใจโอ้โหไม่พลาดไม่พลาดแน่นอน เอาละ chip in ขอ chip in สวยๆโอ้ยมันสั่นอย่างนี้ อ่ะ เออจะมา จะมาเนี่ยไอ้ไม่ลงหรอก <laughs> ดูแรงแล้วโอ้โห downhill ด้วย downhill แล้วมาทางนี้เล็กน้อยอ่ะ downhill นะ ประมาณนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนเย้ yes อืม ชิวๆหมูหมูเนี่ยอีกสี่หลุมใช่ป่ะอีกสี่หลุมก็จบแล้ว สบายสบาย ไอ้อย่างงี้ไอ้อย่างงี้อ่า ขอ hole in one สวยๆได้ไหมลูกขอ hole in one สวยๆเอ้ยเดี๋ยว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  อืมไปกันเลยเฮ้ยทุกคนทุกคนอย่าทุกคนอย่าอย่าวิ่งกันเร็วทุกคนอย่าวิ่งกันเร็ว ทุกคนอย่าวิ่งกันเร็วเออขอเรานำขอเรานำเฮ้ยหัวใจเก็บไม่ทันเก็บไม่ทันเก็บไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยคนลูกลูกเราไปไหนลูกอ๋ออย่ามานั่นชน อย่ามาชนฉันอย่ามาชนฉัน โอ้ยลูกทำไมเราลูกลูกไปไกลจังเลยอะ แย่แล้วโอ้โหมาเบอร์ดี้พง birdie putt อะไรล่ะ ดูลายสิลายอะไรวะเนี่ย จริงๆไปตรงๆยังได้เลยนะ อ่ะลองดู เอียงซ้ายเอียงขวาเล็กน้อย อืมไม่ได้ เบอร์ดี้อ่ะมันเบอร์ดี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ same elevation ไปได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้เออพายังดี ทุกคนเขาบวกกันหมดเลยคุณผู้ชมทำไมมัน ทำไมมันไม่เก่งกันอย่างนี้ เอาละตีตรงๆนี้แหละ สวยๆ สุดไปเลยสุดๆไปเลยเดี๋ยวมันแหวงอีกแล้วอะไรวะเอ้ยต้องรีบแล้วเวลาไม่คอยใครยุคนี้ต้องเร็วนะครับยุคนี้ต้องเร็วเอออย่าลงซ้ายโอ้ยอย่าลงซ้ายอย่าลงซ้าย ชิปชิปชิปโอ้ no เอาวะ short rough ก็ยังดี โอ้ driver เลยเหรอ driver driver เล็งจาก short rough เนี่ยนะ เอาได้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 ลองดูลองดู ลองดูลองดูลองดู วิ่งมาชนอะไรเนี่ย อืม ขวางทางฉันเหลือเกิน ขวางทางฉันเหลือเกินขอชนหน่อยเออ ไปแล้ว on หรือเปล่า on หรือเปล่า on โอ้โห แฟร์เวย์นี่พาอะไรภาษีใช่ไหมภาษีเจริญใช่ไหมโอเคมา เริ่มจากตรงนี้ เอาละลงไปทางนู้น sand wedge chip ขึ้นอึ๊บอึ๊บ จึ๊บบึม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 ไปเลยจ้าเก็บใจไม่ทันเอาลงทรายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย ปะโถเอ้ยเสียเวลาเสียเวลาไหมเนี่ยเสียเวลาอย่ามาชนฉันแอะ เอาละ same elevation same elevation อึ๊บ พาว่ะพา พาสวยๆอืม การแข่งรอบนี้เราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องห่วง พาสามกันเหรอ win เก้าได้ win เก้า ถอยขึ้น เออลูกนี้แหละสวยแน่นอนไปแล้วจ้า เอาละลูกนี้เราต้องสวยแน่นอนเออ ทำไมมันเหมือนลูกมันเด้งไกลจังเลย อ่า on แล้ว on แล้ว โอเคเฮ้ยลูกสวยไม่ต้องดูลายก็ได้ยังไงก็ลง เป๊ะเรียบร้อยเปิดได้ ยังคุณผู้ชมยังทำแต้มไม่หยุดผมลบหกแล้วตอนนี้ลบหกแล้ว เอาละ ขอสวยๆหลุมนี้พาซีพาซีเจริญอีกแล้วบึ๊บสุดเลยใส่สุด แหว่งอีกแล้ว <laughs> ปะโถเอ้ยอะไรมันจะแหว่งได้ทุกหลุมขนาดนี้ ไม่ดีเลยไม่ดีเลยฝีมือไม่โอเคเลยวันนี้ เอาละเร่งเวลาไปเลยเร่งเวลาไปเลย มาลูกอยู่ตรงนี้ เอาละขอตี ไถหน้าหน่อย อ่ะ ไถหน้านิดนึง แหว่งอีกแล้วมันจะแหว่งอะไรได้ทุกลูกวันนี้ปะโถเอ้ยว้าแหวนไปเลยแหวนไปเลยมาเน มาเน อ่าช็อตนี้ช็อตนี้ขอ chip in นะขอ chip in ขอมาทุกช็อตเลย ขอมาทุกหลุมเลยว่าขอ chip in แม่ ไม่เคยลงสักทีปะโถเอ้ย เอาละอย่างน้อยก็ลายสวย same elevation ไม่มีลายออกลายข้างลายอะไรทั้งสิ้น ตรงตรงสวยๆ ลง เป๊ะ yes nice par น่าจะหลุมสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมน่าจะหลุมสุดท้ายแล้ว เอาละพาห้าให้มันสวยๆหน่อยพาห้า จัดไป โบะ เบะเออ nice shot ไป เอาละวิ่งกันให้เร็ววิ่งกันให้ไวถ้าทำได้ ก็ชนะ <laughs> ตังก็ไม่มีใครแจกเลยเย้ย อ่าอยู่กลางแฟร์เวย์อยู่กลางแฟร์เวย์ อ่ะวิ่งไปรับลูกหน่อยลูกจ๋าพ่อมาแล้วเอาละตรงนี้นะตรงนี้ ยังตีต่อไปได้อยู่ กุ๊ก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 ไอ้แหวงหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรนะแหวงนิดเดียวแหวงนิดเดียว ขออย่างเดียวขออย่าลงรับขออย่าลงรับ ขออย่าลงรับขออย่าลงทรายเป็นพอยังไงก็ได้ยังไงก็ได้เออสวยๆอย่างนี้แหละมา เฮ้ยต้องตีแหวกต้นไม้ว่ะคุณผู้ชม ลมมันตีส่วนด้วยลมมันตีส่วนด้วยลมมันตีส่วนด้วย ลมมันตีส่วนด้วยเอาละได้เวลาลอง curve shot ได้เวลาลอง curve shot อึ๊บ curve shot ซ้าย ขวาเออเดี๋ยวนะอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหมาลองอะไรหลุมสุดท้ายวะเนี่ยโอ้โห penalty area อืมลูกฉันลูกฉันอยู่ไหน ลูกฉันอยู่ไหน เดี๋ยว ลูกฉันอยู่นู่นปะโถเอ้ย มันตกน้ำยังไงล่ะใช่ไหมถูกไหม เอาละขึ้นไปขึ้นไปสิเออ เสียเลยเสียช็อตเลยอันนี้แย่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  อึ๊บ มา แพ้แน่เลยหลุมนี้แพ้แน่ แพ้อย่าง เฮ้ยเฮ้ยลงน้ำอีกแล้วป่ะเนี่ย ลงน้ำอีกแล้วป่ะเนี่ย เฮ้ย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  อืม โอ้ยลงน้ำจริงด้วยอ่ะ คุณผู้ชม อะไรเนี่ย อ๋อยังยังนึกว่าลงน้ำปะโถเอ้ย เขาจบกันหมดแล้ว เขาจบกันหมดแล้ว อย่ามามัวแต่ลงน้ำลงเนื้ออืม เอาละช็อตเจ็ด pin shot อะไรล่ะ pin shot อ่ะ อืม แค่อยากจะอ่อนข้อ triple bogey ไปเลยจ้า แค่อยากจะอ่อนข้อให้คนอื่นๆดู ถ้าผมจบลบหกมันจะดูแบบ อืม นะ เป็นเด็กใหม่แล้วมาข้ามหน้าข้ามตาผู้ใหญ่อย่างนี้ได้ไงไม่โธ่ ก็เลยอ่อนข้อให้นิดนึง triple bogey ไป สวยๆ <laughs> ขี้โม้จริงๆเลย เอาละได้เวลาอัพเวล นี่ไงเห็นป่ะ เพิ่มแบตจาก steel เป็น chrome นี่ได้เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญด้วย นี่ level up ว่ะ level up ว่ะเฮ้ย โอเค อ่ะ เพิ่มมา อือหือ นี่ เอา power ไปหนึ่ง เอา speed อีกหนึ่ง spin แล้วกัน โอเค save โอเค คุณผู้ชมจบทัวร์นาเมนต์อย่างสวยงาม แล้วนี่มันให้ไปไหนต่อเนี่ย Rich Rock Lake ทะเลสาบ Rich Rock เหรอ โอเคไป เดี๋ยวพาไป ไม่รู้อยู่ไหน ไปกันเลย เอาล่ะคุณผู้ชมมาลอง สนาม Ridge Rock แบบ เอ็กซ์ ซี Golf แบบ Hardcore นี่เราต้องพยายามตีให้ ให้ทันก่อนเวลาที่มันจะเคาน์ดาวน์แล้วก็ต้องจบสามหลุมภายในการตี ยี่สิบ ครั้งคุณผู้ชม แล้วสนามดูดิ มีลมมีพายุมีอะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ ยากยากยาก มันบอกว่าถ้าเราไม่ทำให้เสร็จ ตีให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดจะถูก จะถูกปรับไปหนึ่ง หนึ่งการตีอ่ะ เออ เอาละ ชมมา ready แล้วต้อง ready แล้ว พร้อม พร้อม ไป อึ๊บ พุ่ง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 ตีแรงๆเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ เราต้องวิ่งด้วยโอ้โหเอ้ย วิ่งแข่งกับใครเนี่ย แข่งกับเวลาไง แข่งกับเวลา ถูกไหม ถูกไหม เอาละไป โอ้ย ชนหินด้วย โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หลุมอยู่ไหน หลุมอยู่ไหน หลุมอยู่นู่น หลุมอยู่นู่น ลมมันตีบวกด้วย ลมมันตีบวกให้ ลมมันตีบวกให้งั้นเหรอ เอาละ ตีสวยๆเลยตอนนี้ แหว่งอีกแล้วปะโถเอ้ย ไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใคร วิ่งอย่างเดียวสิครับ วิ่งอย่างเดียว เออ เรื่องการตีกอล์ฟอย่างรวดเร็วนี่เราถนัดอยู่แล้ว ทำไมมันไปไกลจังเลยเนี่ย อ่า go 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 โอ้โห เอาละ เราต้องใช้ช็อตให้น้อยที่สุด downhill ด้วย downhill เล็กน้อย downhill เล็กน้อย อ่ะ เอียงนิดนึง ประมาณนี้แล้วกัน ฮึบ อย่าเลย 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 อย่า โอ้ย เสียไหมเนี่ย มันเสียไหม แม่ไม่น่าใส่แรงเลยอ่ะโอเค เสร็จไปสี่ สี่ช็อต แล้วเริ่มต่อจากหลุมนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราต้องไปหลุมนู้นใช่ไหม โอเคได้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 งั้นเราไปทางนี้ได้ไหม ไปทางนี้เนาะ น่าจะโอเคกว่าถูกไหมอ่าไป ลืมดูลม ลืมดูลม โอ้ยลูกจะไปยังไงเนี่ยลูกจะไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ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 ขอเก็บใจก่อน เอ๊ะทำไมเสียงลูกลงไม่ค่อยน่าพิรมเลยเหมือนลงเหมือนลงราฟยังไงก็ไม่รู้ เออโอ้ยตียังไงเนี่ย ตียังไงเนี่ยคุณผู้ชมตียังไงเนี่ย เออเออเออ คงตีได้แหละคงตีได้แหละอ่ะมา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  เอาละต้องตีได้ อืมไปไหนวะเนี่ย <laughs> ว่าเจย go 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 ลงเออเดี๋ยวนะมันไปไหน เฮ้ย เสียงมันเหมือนลงน้ำเลยอะเฮ้ยมันลงน้ำจริงด้วย เสียช็อตอีกแล้วเสียช็อต ทำไมสนามนี้มันยากเงี้ย <laughs> มันไม่เห็นเหมือนกอล์ฟปกติที่เราตีเลยอะ เออไปไปต่อ เออ go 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 โอ้ยเก็บใจไม่ทันเก็บใจไม่ทัน on green แล้วใช่ไหม on green ใช่ไหม อ่า เอาละเวลาก็ต้องแข่ง ไอ้นี่ก็ต้องวางแผนดีๆ downhill อีกมา downhill ก็ downhill อ่ะประมาณนี้นะ ขอให้ลงสวยๆขอให้ลงสวย อืมสวยสวยจริงสวยจริงของจริงอันนี้ เอาละต้องตีกลับไปด้วยคุณผู้ชมกลับไงอะ กลับทางเดิมแล้วกันนะกลับทางเดิมนะ กลับทางเดิมน่าจะดีกว่า ตีขึ้นนี่ไม่น่าไหวเนาะไม่น่าไหวอะไม่น่าไหว เอ๊ะเดี๋ยวนะขอดูก่อน มันมีลมโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะมันมีลมอยู่ตรงนี้ มันมีลมอยู่ตรงนี้งั้นเราน่าจะใช้ลมช่วยได้ไหม คิดว่าคิดว่างั้นไหมคุณผู้ชมลองดูเนาะลองดูเนาะ ไม่เสียหายไม่เสียหาย ไม่เสียหาย เอาละไป แหมต้องวิ่งตามเนี่ยมันไม่รู้เลยว่าลูกมันไปถึงไหน โอ้ยเดี๋ยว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  เอาลูกไม่ขึ้นว่ะคุณผู้ชมลูกอยู่ข้างล่างโอเคไม่เป็นไรถือว่าได้ลองถือว่าได้ลอง อ่ามา ต้องตีไปตรงนู้นเลยใช่ไหม งั้นขอไปทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะ safe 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 มา อืม ไปวิ่งตาม go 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 ขออย่าลงขออย่าลงที่แปลกประหลาดเออ rough ก็ได้ขออย่าลงน้ำขออย่าลงทรายอะไรอย่างเงี้ยได้โปรด เอาละมา โอ้โหตีขึ้นยังไงเนี่ย ตีขึ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะมันมีลมอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ยากอะคุณผู้ชมยากยากมากยากมาก อันนี้ขึ้นไม่ถึงแน่นอน เราอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอคิดก่อนขอคิดก่อนอันนี้ติดหิน อันนั้นมีลม งั้นเรา ตีมาตรงนี้ก่อนได้ไหม เอ๊ะหรือลมจะช่วยได้ คุณผู้ชมผมตีเลยนะวัดเลยนะ ลมอาจจะช่วยเราได้ topspin ไป เอาละลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยขอให้ขึ้นขอให้ขึ้นได้ ขอให้มันขึ้นถึง ไม่ถึงปะโถ <laughs> เด้งด้วย โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับกลับโอ้ยลาบสูงด้วย อืมจะขึ้นยังไงวันนี้ ไปทางนี้ดีกว่าคุณผู้ชมไปทางนี้ดีกว่า เนาะไปทางนี้น่าจะ น่าจะง่ายกว่า เอาละ ลุ้นกันเออเหินเหินไม่เหินเหิน ว่าแต่เรา ว่าแต่เราขึ้นทางไหนเดี๋ยวนะ แล้วลูกฉันมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะ ให้ฉันตียังไง อืมอ่าอย่างนี้แล้วกันนะอย่างนี้แล้วกันนะ ขอสวยๆหน่อย ลำบากลำบนเหลือเกิน go go ไปไหนเรา <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มาอยู่ตรงนี้แล้วจะตีไปไหนได้เนี่ย คุณผู้ชม ยังไงเนี่ยยังไง เดี๋ยว โอ้ยบ้าเอ้ยเหลือหกช็อต มาทางนี้แล้วกันนะ เราค่อยตีขึ้น เออ อีกห้าช็อตมา เอาอย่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 าลงดิอย่าลงเออเอาละอันนี้น่าจะได้ อันนี้ได้แน่อันนี้ได้แน่อันนี้ได้แน่ อันนี้ได้แน่ได้แน่คุณผู้ชมได้แน่ได้แน่ ฮึบ ฮึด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 อืม ว่าแต่เราขึ้นยังไงก่อน <laughs> เดี๋ยว อ่าลูกอยู่นี่ เอาวะ เอาวะ เอาวะโอเคอะโอเค ถือว่า ซับซ้อนแทบแย่ อืม ไปวิ่งตามเย้ On green ไหม on green เออ on green ก็โอเคแล้ว เหลือให้ putt อีกสามที ไม่ไม่ on นี่หว่าปะโถเอ้ย <laughs> อ่ะไม่เป็นไร จึ๊บแค่นี้แล้วกัน อืม on เถอะ on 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 เออ เอาละไอ้ putt อีกทีเดียว เหลือให้ putt อีกสองที Same elevation โอเค ขอสวยๆนะ ขอสวยๆ เออ ขอให้ลง ขอให้ลงเถอะ ขอให้ลง yes yes ไอ้บ้าเอ้ย
Nice.
มันจะยากอะไรขนาดนี้เนี่ย โหยากจริงคุณผู้ชมยากจริง ไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ไม่ไหวจริง เหนื่อยมาก อืม อัพได้อย่างเดียวด้วย อัพ power แล้วกัน ตีแรงๆหน่อย โอเคคุณผู้ชม เหนื่อยเหลือเกินจะอี จะอีคอร์ด เอ็ก ซี Golf เนี่ย มันยังบอกให้ไปเล่นต่ออีกนะเนี่ย ไปเล่น Standard เอ็ก ซี เอ้าเราก็เล่นจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไงเนี่ย ผมไม่ไหวละ ผมพักก่อนดีกว่า คุณผู้ชม ผมตัด part นี้เท่านี้ก่อนดีกว่า โอ้โห กอล์ฟ อะไรจะลำบากลำบนขนาดนี้ นี่มันกอล์ฟฮาลือโหดกอล์ฟฮาลือหันกอล์ฟ X-Trail กอล์ฟอะไรเนี่ย ยากเหลือเกิน โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันต่อ part หน้าดีกว่าว่าผมจะเล่น อี เอ็ก ซี Golf นี่ผ่านหรือเปล่า เนาะ โอ้โหนี้ไม่ไหวละ ขอไปพักเหนื่อยก่อนนะ โอเค ถ้าชอบฝากแชร์แคร์ฝากไลค์และอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับผม ไม่ไหวจริงๆ เหนื่อยมาก เดี๋ยวไปดมยาก่อน <laughs> วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ